วันนี้เราก็จะมาเด็ดใบกะเพราค่ะ เพื่อไปทำกะเพราหมูค่ะวันนี้ เดี๋ยวจะมาลิใบของต้นมาผัดผักเพื่อผักหรือว่าพริกปาปริกาเลยค่ะ พูดผิดพูดถูกวันนี้ นี่ค่ะปาปริกาของเราลูกค่อนข้างที่โตแล้วค่ะ เห็นบ่นี่ให้เห็นดูเลยปาปริก้า เดี๋ยวเราจะมาเด็ดใบกะเพรากันค่ะ อันนี้กระถางที่กระลง ใบกะเพราเขาก็เด็ดค่ะ เด็ดปอไปเลยเดี๋ยวเพิ่นกระแตกยอดมาใหม่ เวลาทำกับข้าวก็มาเด็ดไปเรื่อยๆ เด็ดใส่กระจาดเลยจ้ะ เอากระจาดมาใส่ เด็ดเรื่อยๆเดี๋ยวเพิ่นก็แตกยอดมาเรื่อยๆ อากาศเริ่มร้อนแล้ว ใบกะเพราเริ่มแตกใบ ใบกะเพรากลิ่นน้ำหอมเป็นยาระบาย